สวัสดีครับ สุทธิพงศ์จาก อี ดี เอ Instrument นะครับ อี ดี เอ International นะครับ วันนี้เสนอวิธีการใช้งาน OpenERP ในการออก Sales Order นะครับ ผู้ที่มีหน้าที่เกี่ยวข้องเช่น Sales Management นะครับ หรือว่า Sales Flow นะครับ เข้ามาเลือกที่เมนู Sales Management จากนั้นก็เลือกตรง Sales Order นะครับ แล้วก็สร้าง New Quotation ขึ้นมา โดยคลิก New Quotation นะครับ นี้เราจะออก quotation นะครับ เสนอราคาให้ลูกค้าเจ้าไหนนะครับ เราก็คลิก search ตรงช่อง customer เพื่อเข้าไปเลือกรายการของลูกค้านะครับ จากนั้นเมื่อเราเลือกชื่อลูกค้าแล้วนะครับ บริษัทแล้วนะครับ ก็จะมีข้อมูลต่างๆ fill ให้เราอัตโนมัติตามที่เรา config ไว้ในระบบนะครับ ให้ save parent data นะครับ จากนั้นไอคอน Save Parent Data จะกลายเป็น Create New Record เพื่อให้เราสามารถ add สินค้าเข้าไปได้นะครับ ทีนี้ใน Shipping กับ Packing Policy นะครับ Invoice from Packaging เนี่ยนะครับ เราเลือกเปลี่ยนเป็น Invoice on Order after Delivery นะครับ ก็คือส่งของแล้วนะครับ Invoice ตามไปนะครับ ทีนี้กลับมาที่ Sales Order นะครับ เพื่อที่จะ add สินค้าเข้าไปตรง create new record นะครับสินค้าอะไรที่ต้องการเสนอราคาให้เลือกจากรายการ คลิกตรงปุ่มไอคอน search ตรงนี้นะครับ เพื่อเลือกสินค้าในช่อง product จากนั้นเลือกสินค้า แล้วก็ระบุจำนวน quantity นะครับ เช่น สิบห้า ชิ้นนะครับ ถ้าหน่วยของ unit of measurement เป็นอันอื่นนะครับ เราก็คลิกปุ่ม search เพื่อไปเลือกได้ครับ ทีนี้ในส่วนของ unit price นะครับ เราสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงแก้ไขได้ว่าเราต้องการจะขายเท่าไหร่ เช่น ในที่นี้ต้องการขายที่หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสี่สิบนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทนะครับ discount มีไหม ต้องการ discount กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ เช่น discount ห้าเปอร์เซ็นต์ lead time เท่าไหร่ในการส่งของนะครับ ก็สามารถระบุเข้าไปได้ สาม วันครับ จากนั้นก็มีภาษีมูลค่าเพิ่มไหม ถ้ามีก็คลิก add tax เข้าไป แล้วก็เลือก แวต ครับ แล้วทำการ save ลองคลิกปุ่ม Compute นะครับ เพื่อที่จะคำนวณภาษี นั่นก็จะเป็นรายการภาษีนะครับ มูลค่าเพิ่มรวมทั้งหมดยอดเท่านี้นะครับ จากนั้นก็ทำการเซฟ แล้วก็รอนะครับ ให้มันเซฟเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็สามารถที่จะ สร้าง Report Quotation ขึ้นมาเพื่อส่งให้ลูกค้าได้ นะครับ ส่งให้ลูกค้าไปนะครับ จากนั้นเมื่อ create quotation ส่งให้ลูกค้าไปแล้วนะครับ ก็รอ confirm order จากลูกค้า เมื่อลูกค้า confirm order มาแล้วนะครับ เราก็เข้ามาคลิกที่ปุ่ม confirm order นะครับ เมื่อไรก็ได้ นะครับ นี่เมื่อ confirm order เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ status ของตัว quotation นี้นะครับ ก็จะเป็น order state ก็จะเป็น in progress นะครับ in progress แล้วนะครับ ก็หมดหน้าที่ของ ฝ่ายเซลล์นะครับ ทีนี้ก็จะเป็น ข้อมูลเหล่านี้ก็จะส่งไปที่ฝ่ายที่เป็นสต็อกนะครับ เพื่อที่จะ ส่งของให้กับลูกค้านะครับ ทีนี้ทางสต็อกเขาก็ จะเข้ามาตรวจสอบระบบของเขาเองนะครับ มาที่ Stock Manager Stock Management นะครับ จากนั้นก็มาดูที่ Outgoing Product ว่ามี Product อะไรที่จะต้องส่งของบ้างนะครับ Confirm Packaging Waiting Availability นะครับ ก็จะมีเนี่ยนะครับ ตัวที่ ส่งมาถูกส่งมา คลิกเข้าไป ครับเพื่อเข้าไปเช็คว่าของมีไหมโดยการคลิกที่ปุ่ม Check Availability นะครับ โอเคครับ ถ้าของมีนะครับ status ก็จะเป็น available จากนั้นเราก็สามารถที่จะ packing นะครับ ก็คือ จัดของแพ็คของนะครับ เพื่อจะนำส่งนะครับ ก็คลิกปุ่ม packing done make picking นะครับ ส่งของ แล้วก็ close อันนี้คือเราได้ ส่งของไปนะครับ status done เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ออกจากสต็อกไปแล้วจำนวน สิบห้า ชิ้นนะครับ เราสามารถที่จะสร้าง report packing list ได้ ครับ ว่าเราส่งของไปกี่ชิ้นไปให้ลูกค้าที่ชื่ออะไรนะครับ เมื่อหมดหน้าที่ของสต็อกแล้วนะครับ หน้าที่ถัดไปข้อมูลต่างๆนี้ก็จะ ถูกส่งไปอัตโนมัติไปที่ Financial เพื่อตามเก็บเงินลูกค้านะครับ Financial ก็จะมาที่ Finance Management นะครับ จากนั้นก็เข้ามาเช็คดู Invoice ว่ามี Invoice อะไรที่ต้องเปิดบ้างของ Customer Invoice นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ Draft Customer Invoice ก็จะเจอนะครับ เอส โอ ศูนย์ศูนย์เก้า ซึ่งเป็นของลูกค้าที่ชื่อ Smith and Offer Spring นี้นะครับ ชื่อบริษัทนะครับจำนวนเท่านี้บาทเป็นต้นนะครับ จากนั้นเขาสามารถที่คลิกเข้าไปนะครับ เพื่อทำการออก invoice นะครับ เพราะว่าเราได้ส่งของนะครับไปนะครับ แล้วก็ออก invoice โดยการคลิกที่ปุ่ม create นะครับ เพื่อทำการ create invoice status ของ invoice นี้ก็จะเป็น open นะครับ จากนั้นเมื่อเก็บตังอะไรได้แล้วนะครับ ก็สร้าง pay invoice นะครับ entry name ก็จะเป็น receive receive money นะครับ from customer เรียบร้อยแล้วนะครับ เราให้เข้าไปเพื่อใส่เป็นโน้ตเข้าไปนะครับ ส่วน journal ก็จะเป็น bank journal นะครับ ที่ระบบได้สร้างไว้ จ่ายเงินวันที่เท่าไหร่นะครับ เดือนอะไรปีอะไรนะครับ จากนั้นก็เขาจะเป็นแบบ partial payment หรือว่า full payment นะครับ ในที่นี้ผมเลือกเป็น full payment นะครับ สมมุติว่าเขาจ่ายตังมาครบแล้วนะครับ status ก็จะเป็น done เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ อันนี้เป็นขั้นตอนทั้งหมดของการขายของนะครับ โดยเริ่มแต่ Sales Order เป็นต้นมา มาจนถึง Stock แล้วก็มาที่ Financial Management เพื่อออก Invoice นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากและสวัสดีครับ